แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รับเงินสด 330 บาท ค่าน้ำฟรี ค่าไฟฟรีนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ และ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันทุกวันนะคะ 18 พฤษภาคมนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รับความช่วยเหลือเงินสดสูงสุด 330 บาท เป็นค่าน้ำฟรีและค่าไฟฟรีนะคะ วันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรับเงินสด 330 บาท นั่นก็คือสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ก็จะมีค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับสิทธิ์นี้ คือครอบครัวที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว และเมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะคะ จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสด ให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในวันนี้ก็คือ 18 พฤษภาคม และสามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่จะได้รับสิทธิ์นี้คือ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ได้รับสิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูล และทำการโอนเงินสดให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในวันนี้ก็คือ 18 พฤษภาคม ซึ่งสามารถนำบัตรมากดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาย้ำเตือนวิธีกดเงินสดด้วยบัตรคนจนนะคะสำหรับผู้ได้รับค่าน้ำฟรีค่าไฟฟ้าฟรีจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สามารถกดเงินสดจากตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยดังนี้ สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย จากนั้นใส่รหัสผ่าน 6 หลัก เข้าเมนูหน้าหลักให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และหมายเหตุนะคะ หากตู้ ATM ใดไม่มีปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่สามารถทำรายการต่อได้ ต้องหาตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยตู้อื่นแทนนะคะ จากนั้นกดปุ่มขอดูยอดเงินคงเหลือเพื่อตรวจสอบว่ามีเงินโอนเข้ามาหรือไม่ และยอดเงินเหลือที่สามารถกดได้เท่าไหร่ หน้าจอจะแสดงยอดเงินคงเหลือที่ใช้ได้นะคะ โดยระบบจะถามว่าท่านต้องการบริการอื่นอีกหรือไม่ หากต้องการถอนเงินให้กดปุ่มต้องการ ระบบจะกลับมาที่หน้าเมนูหลักอีกครั้ง หลังจากนั้นให้กดปุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซ้ำ กดปุ่มถอนเงิน ใส่จำนวนเงินที่ต้องการถอนและกดปุ่มถูกต้อง ก็จะได้รับเงินสดจากตู้ ATM นะคะทุกคน และความช่วยเหลือยังไม่หมดนะคะ 21 พฤษภาคม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะ เฟสที่ 2 งวดที่ 1 จำนวน 1,000 บาท และประมาณวันที่ 22 พฤษภาคม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนกว่า 1 ล้านคน จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท และ 28 พฤษภาคมนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินเยียวยาเพิ่มเติมจากโครงการเราชนะเฟสที่ 2 งวดที่ 2 จำนวน 1,000 บาท อัปเดตล่าสุด 18 พฤษภาคม 2564